อ่ะนี่คือเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพายี่ห้อ Philips นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับนี่มีเมนูอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับ มีเมนู stop เมนูอะไร อ่าอยู่ตรงด้านหน้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ เดี๋ยวกดปุ่ม power on ตรงนี้นะครับ กดแช่ไว้ติดนะครับอ่ากดแช่ไว้ก่อนนะครับ กดแช่ไว้มันก็จะติดนะครับนี่ครับมีไฟเขียวๆติดขึ้นมานะครับ แล้วก็มีโลโก้ Philips ขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่า แล้วเราก็เลื่อนตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดถาดใส่แผ่นนะครับ ตรงนี้นี่ครับเลื่อนมาทางทางขวามือนะครับ นี่เลื่อนขึ้นมา แล้วก็เอาแผ่นนะครับใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาแผ่นใส่เข้าไปนะครับ ทดสอบนะครับ หนัง ดี วี ดี อ่ะใส่แผ่นเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราใส่แผ่นเข้าไปนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมันก็จะอ่านนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ ใส่แผ่นเข้าไป แล้วก็กดลงมาแรงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะอ่านนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันกำลังอ่านนะครับนี่ครับมันกำลัง reading อยู่นะครับกำลังอ่านนะครับ ต้องกดลงไปแรงๆนิดหนึ่งนะครับ แผ่นมันกำลังอ่านนะครับ คุณผู้ชม อ่ารอสักครู่นะครับ นี่ครับอ่านแล้วครับ อ่านี่ครับมาแล้วครับ มีเมนูนะครับ เมนูภาษาอังกฤษเห็นไหมครับเราก็เลื่อนลูกศรตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าจะเล่นในโหมดภาษาไทยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นอังกฤษนะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ กดลูกศรเลื่อน กดลูกศรเลื่อนลงมาที่ภาษาไทยนะครับนี่ครับเลื่อนไทยแล้วก็โอเคตรงนี้เลย กดโอเคเลยนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะเล่นในโหมดของภาษาไทยนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังเล่นนะครับ เล่นได้ปกตินะครับ สภาพสวยงามนะครับ ดูครับยี่ห้อ Philips นะครับ ตัวนี้หายากทีเดียวนะครับ ตัวนี้ภาพสวยทีเดียวนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ภาพแจ่มมากนะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ ภาพสวยแล้วก็ภาพแจ่มมากนะครับ คุณผู้ชมครับตัวนี้ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับ สภาพเครื่องยังคงสวยงามแจ่มชัดนะครับนี่ครับแบตเตอรี่ยังเก็บดีนะครับ แต่ว่าผมชาร์จไว้ให้มันเต็มเฉยๆนะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ภาพสวยงามนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่าดูนะครับ ดูภาพนะครับ ดูภาพนะครับ อ่าสวยงามทีเดียวนะครับ ดูครับ แจ่มชัดทีเดียวครับ นี่ครับ นี่คือเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพายี่ห้อ Philips นะครับคุณผู้ชมครับ หรือว่า Philips Portable ดี วี ดี นะครับคุณผู้ชมครับ Philips Portable ดี วี ดี Player นะครับหรือว่าเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพายี่ห้อ Philips นะครับสวยงามแล้วก็อ่านแผ่นได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ขาย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ